ท่านพระครูศรีสัตตคุณเจ้าอาวาสวัดสัตหีบซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่ออีรุ่นสุดท้าย ท่านได้เล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนนี้นะโยมชาวบ้านแถวสัตหีบนี่ก็คือบ้านป่าที่อาศัยชายทะเลมีอาชีพการจับปลาเป็นหลักเท่านั้นแหละ ไรสวนก็ปลูกไว้กินเองถนนหนทางก็มีทางเกวียนและทางเกวียนนั้นไปมาก็ลำบากเพราะเป็นป่าดงพงไพร มีต้นไม้สูงๆใหญ่ๆทั้งนั้น การเดินทางไปอย่างกับชลบุรีและกรุงเทพนี่น่ะต้องไปเรือ คราวหนึ่งอาตมาต้องไปธุระที่จังหวัดชลบุรี ก็นั่งเรือไปกับเขาด้วย พอนั่งเรือมาถึงช่วงอำเภอศรีราชานั่นเอง ทะเลเกิดคลื่นลมจัดมีพายุพัดกระหน่ำเรืออีกทั้งฝนฟ้าก็ตกอย่างหนัก หนักเข้าเรือล่มจมน้ำ คนในเรือก็ต้องช่วยตัวเองหลักคราวนี้ ลูกน้ำเค็มมันเค็มจริงนะโยมสำลักน้ำทะเลถูกคลื่นลมพายุพัดซัดกระจายไปคนละทางสองทางตัวอาตมาเองต้องลอยคลออยู่กลางทะเล ท่ามกลางดงฉลามด้วยนะในช่วงนั้น แล้วก็จีวรกับน้ำนี่เขาพบกันได้ที่ไหน จีวรเจอน้ำเป็นกอดกันแน่นคนกลางคือตัวอาตมานี่สิ จะจมน้ำทะเลตายแหล่ไม่ตายแหล่ ใจก็นึกถึงหลวงพ่ออีท่าน มันกลัวตายอยู่ณตอนนั้นนะในความรู้สึก พอใกล้จะหมดแรงจมน้ำนั้น คล้ายกับมีใครมาอุ้มพยุงตัวเอาไว้6 ชั่วโมงที่ลอยคออยู่ก็ปรากฏว่ามีเรือประมงชาวศรีราชาเขาออกจากฝั่งเพราะคลื่นลมสงบหมดแล้ว เขามาพบอาตมาลอยคออยู่ก็ช่วยไว้ได้ ก่อนที่เจ้าของเรือประมงจะออกจากฝั่ง เขามีความรู้สึกเหมือนมีผู้มาดลใจ เขาเล่าให้ฟังว่า ขณะที่ฉันและพรรคพวกจะนำเรือออกทะเลโน้นมีพระสงฆ์องค์หนึ่งท่านยืนอยู่บนผิวน้ำ ฉันเป็นเจ้าของด้วยเป็นไต้กงด้วยก็สั่งลูกน้องให้ตรงไปข้างหน้า พวกลูกน้องคงไม่เห็นอย่างฉันเห็นแน่ ฉันยืนอยู่บนเสากระโดงคอยมองปลา จึงแล่นเรือเข้าไป ก็ไปพบกับหลวงพ่อพระครูเข้าก็เลยเหมาเอาว่าท่านจะต้องมีอะไรดีแน่ๆ ครั้นพอท่านส่งวัตถุนิยมของหลวงพ่ออีให้เป็นรางวัล ก็เกิดศรัทธาเพราะตั้งใจมานานแล้วว่าอยากได้ แม้จะเป็นผ้าเช็ดเท้าก็จะบูชาเอาไว้ เจ้าของเรือลำนั้นท่านพระครูศรีสัตคุณบอกว่าเขาชื่อนายสง่าเป็นเจ้าของเรืออยู่ศรีราชานี่เอง อาตมาเชื่อความบริสุทธิ์ของหลวงพ่ออีท่านมากเพราะอาตมาเคยเห็นท่านมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กวัดมาอยู่กับท่านตั้งแต่อายุ 7-8 ขวบเท่านั้นชีวิตผันเข้ามาในพระศาสนาก็นับว่าดีแล้วไม่ขาดทุนยิ่งได้มาเป็นศิษย์ของหลวงพ่ออีก็ถือว่าเคยร่วมกุศลมากับท่านตั้งแต่อดีตชาติมาพบกันอีกช่วยกันอีกนี่แหละโลกนะมันควรค่าแก่การเรียนรู้ดีแท้